ตรงนี้ไปยังไงอ่ะ
ทางนั้นก็ได้ครับ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับรถ
เข้าซอยโรงเรียนดีกว่าเข้าซอยโรงเรียนรถไปได้ไหม ซอยโรงเรียนศรีวัฒนา ซอยเมื่อกี้ที่ชี้ครั้งแรกอ่ะ ไปได้นะ เข้าตรงไหน
อืม
เข้านี้ได้ใช่ไหม
เข้านี่ได้
แล้วไปไหน
แต่
ต้องเดินเหรอ
ต้องจอด
จะเดินไปไกลไหม
ไม่ไกลตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ตรงนี้เหรอ มันรอดได้เหรอ
หลอดได้
อ๋อ หนูตัวเล็ก
อ๋อซอยโรงเรียน
ซอยโรงเรียนเราต้องเข้าซอยใหม่
ศรีวัฒนา
โอเค
ศรีวัฒนาเนี่ย
อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวไปเข้าซอยโรงเรียนดีกว่าตรงนี้รถมันไปไม่ได้หรอก
อ๋อ
นะ เดี๋ยวไปเข้าซอยโรงเรียนดีกว่า
โอ้ เก่งจังเลยจำทางได้ด้วย อ่ะบอกทางต่อลูก
ละลอดเข้าอะไร
เดี๋ยวเราไปเข้าทางนู้นนะตรงนี้มันไปไม่ได้รถไปไม่ได้
รถออกไม่ได้
อืม
รถเข้าไม่ได้ ลงก็ไปศรีวัฒนา
อ่าเดี๋ยวเข้าศรีวัฒนา
เข้าศรีวัฒนา แต่เยอะหมาด้วยนะ
อืม
มีหมาด้วยเหรอ
นี่ นี่
อ่า
เข้าไปทางนี้
อ่า
อ๋อโอเค
โอเคโอเคโอเค
เข้าโรงเรียนได้เหรอลูก
ตันเดี๋ยวเขาก็เปิดเขาเปิดให้ เขามีเขาเขามีด้วย
มีอะไร มีรปภใช่ไหม
มี มียาม
อ๋อ มียาม
อ่าแล้วยามคนนี้เปล่า
นะ
ใช่ไหมที่ยืนนี่ใช่เปล่า
ที่เชื่อลำ
เสื้อดำอ่ะเนี่ยเนี่ยเขาเสื้อดำยืนเนี่ย
อ๋อใช่เสื้อดำ
ใช่ใช่ใช่
รู้จักลุงเขาไหม
ไม่รู้ ไม่รู้
เนี่ยแล้วหนูเข้าตรงนี้เหรอ
ไม่ดีกว่า
หนูเคยเข้ามาเล่นในนี้เหรอ วันนี้ เด็กพลัดหลงมา เคยเห็นหน้าไหม
โอ้ผมเพิ่งเป็นรอพอ วันนี้
อ๋อ
อยู่ผมอยู่อ่าอยู่กลางคืนอ่ะแล้วนี่มาอยู่เช้าแทนวันเดียวเอง
อืม
หนูหนูเคยเข้าไปเล่นในนี้เหรอ
เคยเข้ามาเหรอครับ
ครับ
เข้ามาตอนไหนลูก
ตอนที่
หืม
ลุงไม่อยู่
ลุงไม่อยู่เหรอเอ้ยจำลุงอีกคนได้ไหมล่ะ
อีกคนชื่อรามอีก
ฮะ
อีกคนเสื้อดำ
อ่าเสื้อดำก็เสื้อสีเดียวกันนี่แหละครับสีเดียวกันแหละ
มีมีใครอยู่ไหม
ยังไม่มาเปลี่ยนผัด
หนูหนูจำแล้วแล้วจะกลับบ้านยังไงอ่ะถ้ามาเล่นเสร็จแล้วกลับบ้านยังไง
ก็ถือก็ถือของ
ไม่จะกลับไปทางไหนถือไปทางไหน
เดินไปทางไหนลูก
ไปทางนู้น
อ่า
โอเคโอเค
ครับผม
อ่ะบอกทางเลยนะลูกนะ
มอง
ฮะ
เวลาเราเดินกลับบ้าน
เราก็ตัด
ตรงเหรอ ตรงไปเลยเหรอ
ตรงนะ
ซอยนู้นมันจะเป็นหกสี่ทับหนึ่งนะ
อือฮึ
สี่ทับสอง
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
นี่ไงเบียร์
ฮะ
เบียร์ใช่ไหม เบียร์ บ้านบ้านหนูไปทางไหน รู้จักป้านี่ไหม นี่ไง
รู้จัก
นี่ไงเนี่ย นี่ไง
ใช่ไหม
นี่พี่ชายใช่ไหม
นี่ไงครับ
นี่พี่หนูเหรอ ใช่ไหม
คนไหนชื่อนัท
คนไหนชื่อนัทครับ
ผมครับ
อ๋อเป็นพี่ชายเหรอโอเคอ้าวลงลูกลงลงลง
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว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  โอ้เบียร์นี่ไง
อ๋อ อ๋อนี่พี่ชาย
โอเคโอเคจบ
จบข่าวประสบความสำเร็จแล้ว อ้าว
ไปลง
ไปดูดิเจอใครมั่ง
ได้ชุดใหม่เลย ไหนเดี๋ยวหนู พักพักนี่ก่อน ผมดูไว้เมื่อตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนเข้าเวรเที่ยงคืนไปไปเรียกแม่มาที่ไป
อ่ะแม่อยู่ไหนลูก
มีใครอยู่มั่ง
หนูไปตามแม่มา
อ๋อหนูอยู่ในนี้เหรอ
ไปเรียกใครก็ได้ลูกที่เป็นผู้ใหญ่ออกมาค่ะ
เก่งเก่งเก่ง
แยกบางนาครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
พอดีรับแจ้งเด็กพลัดหลงเมื่อคืน ไปนั่งอยู่หน้าเซเว่นแยกบางนา ก็เลยเอาไปดูไว้อาบน้ำเมื่อคืนขมุกขมอมเลย
เอานะถือให้น้องพี่
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอาบน้ำอาบท่า
มีขนมด้วย
ขอบคุณขอบคุณแล้วค่อยๆ
โอเคดีใจไหมลูก
อ่าขอบคุณก่อนหวัดดีลุงก่อนอ่าหวัดดีหัวัดดีลุง
ทัด สวัสดีคร บแหมได้ชุดใหม่ด้วย
นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
หวัดดีลุงก่อนอ่า
นี่ใคร
ใครอ่ะ
เรียกอะไร
อ่า
เรียกชื่อเมื่อกี้เรียกอะไร
เออลุงอะไร
ลุงอะไร
แล้ว
พ่ออะไรพ่ออะไร
เออ
พ่อบอยเออ
ดีใจทั้งซอย
ขอบคุณมากท่านขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ติด ติดรถผมเนี่ย
จะไม่เห็น
ไปอาบน้ำที่บ้านผมที่บางพีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงมาเข้าเวรเดี๋ยวลุงจะตะเวนหาให้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไปอาบน้ำเนี่ยชุดลูกชาย